อันนี้ถามนิดนึงใช่ไหมคะ
สโลแกนพี่ ทำงานจริงจังคบได้จริงใจ
คือเราตั้งใจที่จะลาออกเพื่อ save ตัวของท่านนายกใช่ไหมคะ
ไม่ตอบ
รัฐบาลที่นำโดยนายเศรษฐาทวีสินทำงานยังไม่ถึง1ปีเต็มแต่ณนาทีนี้ต้องบอกว่าเจอมรสุมหลายระลอกสั่นคลอนเสถียรภาพและหลังจากที่นายพิชิตชื่นบานลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไปแล้ว ซึ่งเจ้าตัวกล่าวว่าไม่มีอะไรกดดันอยู่ให้คนรักจากให้คนคิดถึงสโลแกนของตนก็คือทำงานจริงจังคบได้จริงใจ ขณะที่นายนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าลาออกไม่ใช่คำตอบ ว่าแล้วต้องมาทางนี้ลาออกจะช่วยอะไรให้ดีขึ้นหรือหวังตัดตอนให้ศาลจำหน่ายคดีมันจะช่วยได้หรือสว40เข้าชื่อฟ้องนายกและนายพิชิตไม่ได้ฟ้องพิชิตคนเดียว นายกเป็นจำเลยที่1จำเลยที่2ลาออก ก็ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นหากคาดหวังให้ศาลยุติการพิจารณาถือว่าเดาใจศาลรัฐธรรมนูญผิดเพราะนายกเป็นคนเสนอชื่อรัฐมนตรีและลงนามสนองพระบรมราชโองการถ้าชื่อที่กราบบังคมทูลขัดรัฐธรรมนูญความผิดสำเร็จแล้วถ้าจะผิดก็ผิดเต็มๆศาลรัฐธรรมนูญคงเดินหน้าต่อไม่หยุดแน่หากคิดว่าตัวขาวบริสุทธิ์ผุดพองคุณสมบัติถูกต้องไม่ด่างพร้อยไม่ขัดรัฐธรรมนูญตั้งแต่แรกลาออกทำไมถึงเวลานี้ทุกอย่างมันสายไปแล้วส่วนทางด้านนายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.ก็ได้โพสต์ Facebook ระบุเช่นกันว่าลาออกแล้วจบไหมในใจของคนลาออกและคนที่อยากให้เขาลาออกคงอยู่ที่ลาออกแล้วจบตัดไฟต้นลมศาลจะได้ไม่รับคำร้องของ40 สวเศรษฐาก็ไม่ถูกเสี่ยงที่จะถูกสั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่และไม่เสี่ยงถูกวินิจฉัยให้สิ้นสุดการเป็นนายกรัฐมนตรีเพียงแต่ไฟที่ดับนั้นเป็นไฟต้นลมหรือเป็นไฟลามทุ่งไปถึงไหนต่อไหนแล้ว สิ่งที่เป็นประโยชน์จากกรณีลาออกของคุณพิชิตเห็นได้ชัดว่ามีประการเดียวคือศาลไม่ต้องสั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่เพราะเจ้าตัวลาออกไปแล้วแต่คำร้องและคำขออื่นยังคงมีเช่นเดิม 1. คำร้องขอให้ความเป็นรัฐมนตรีของคุณเศรษฐาสิ้นสุดลงเนื่องจากทูลเกล้าแต่งตั้งคนที่รู้หรือควรจะรู้ว่ามีลักษณะต้องห้าม 2. คำขอให้ศาลสั่งคุณเศรษฐายุติปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราวจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยก็ยังคงอยู่ 3. คำร้องให้วินิจฉัยเกี่ยวกับคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของคุณพิชิตในประเด็นความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และจริยธรรมก็ยังคงอยู่ ทั้ง3ประเด็นยังคงเป็นเรื่องที่ต้องลุ้นในวันที่ 23 พฤษภาคมว่าศาลจะรับคำร้องหรือไม่ ภาพกำปั้นที่ชูตอนเช้า กับภาพสองมือที่ชูหนังสือลาออกตอนบ่าย จะเห็นใบหน้าของพิชิตที่ยิ้มแย้มทั้งสองกรณี เพราะคนที่ต้องระทึกใจต่อจากนี้คือเศรษฐาทวีสินไม่ใช่พิชิต เพราะพิชิตชื่นบานไปแล้ว ส่วนทางด้านนายเชาว์มีขวด อดีตรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงประเด็นนี้เช่นกันว่า พิชิตลาออกเศรษฐายังไม่พ้นผิด การลาออกของนายพิชิตชื่นบาน ซึ่งตอนนี้กลายเป็นอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ต้องเรียกว่าหมดอายุเร็วที่สุด แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลก เพราะตอนเข้ามาก็ถูกขยักไว้ เพราะปัญหาเรื่องคุณสมบัติ กระทั่งนายใหญ่สั่งลุย ดันเข้าระลอกสองจนได้เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกได้เกือบเดือน สุดท้ายหนีไม่พ้นบ่วงกรรม ผลพวงจากถุงขนม2 ล้านบาท ตามหลอกหลอน กระแทกไปถึงนายกเศรษฐาทวีสิน เลยต้องตัดตอนหวังให้ศาลรัฐธรรมนูญจำหน่ายคดี แต่ก็สายไปแล้ว การลาออกของนายพิชิตอาจส่งผลให้เรื่องของนายพิชิตเองถูกจำหน่ายออกไป แต่ปัญหาของนายเศรษฐาซึ่งเป็นผู้ถูกร้องที่หนึ่งยังไม่หมดไป เพราะความผิดของนายเศรษฐาสำเร็จไปแล้วจากการตัดสินใจแต่งตั้งนายพิชิตเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ท่ามกลางเสียงทักท้วงอย่างต่อเนื่อง แต่นายเศรษฐาก็ไม่รับฟัง ยังคงนำชื่อขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อโปรดเกล้าแต่งตั้งอีก จึงถือเป็นความรับผิดชอบของนายเศรษฐา ซึ่งตามคำร้องระบุข้อกล่าวหาไว้ว่า กระทำการโดยอาจมีเจตนาไม่สุจริต เพื่อเอื้อประโยชน์แก่นายพิชิต ด้วยการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรี ด้วยการเสี่ยงและบิดเบือนข้อเท็จจริง ในการให้ข้อมูลแก่สังคมและประชาชน ทำให้เข้าใจผิดว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจสอบคุณสมบัติของนายพิชิตเรียบร้อยแล้ว การกระทำของนายเศรษฐาจึงเป็นการกระทำด้วยความไม่ซื่อสัตย์สุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่ มีพฤติกรรมที่รู้เห็นและยินยอมให้ผู้อื่นใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตนแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ เป็นการกระทำที่ขัดระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เป็นการคบค้าสมาคมกับผู้ที่มีความประพฤติ หรือผู้มีชื่อเสียงในทางเสื่อมเสีย อันอาจกระทบกระเทือนต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่ ดังนั้นคำร้องในส่วนนี้จะยังคงอยู่ แม้นายพิชิตลาออกไปแล้ว ในความเห็นส่วนตัวของผมคิดว่าไม่ได้ทำให้นายเศรษฐาสบายตัวพ้นข้อกล่าวหาแต่อย่างใด จึงเชื่อว่าในวันที่ 23 พฤษภาคมนี้ศาลรัฐธรรมนูญอาจจำหน่ายคดีเฉพาะส่วนของนายพิชิต เพราะไม่มีเหตุให้วินิจฉัยแล้ว เนื่องจากเจ้าตัวลาออก แต่ของนายเศรษฐา ยังน่าจะพิจารณาต่อว่าพฤติกรรมเข้าข่ายขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 หรือไม่ เรียกว่ามีหนาวครับงานนี้ หนาวแรกก็ต้องลุ้นถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับไว้พิจารณา จะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ หรือรับไว้พิจารณาไม่สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ยังนอนใจไม่ได้ เพราะอำนาจอาจหลุดมือได้ทุกขณะ ตามใจนายใหญ่ไม่เกรงใจประชาชน มีราคาที่ต้องจ่ายแบบนี้แหละครับ ซึ่งหลังจากนี้ก็คงต้องจับตาว่านายเศรษฐาและผู้มากบารมีจากพรรคเพื่อไทยจะส่งใครมานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แทนนายพิชิต รวมถึงการกู้ภาพลักษณ์ของรัฐบาลให้กลับคืนมา เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและทุกภาคส่วน
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ